ดุลและเกิดเป็นวัฏจักรการเกิดการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์นะครับ อันนี้
เดี๋ยวมาคุยกับพี่จิตรนะคะว่าพี่จิตรมองยังไงเอาน้องของน้องชมพูนุชก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับของน้องนี่นี่เขาเรียกเทคนิคอะไรคะแบบนี้
ก็เป็น paper cut ค่ะ
ค่ะแต่ก็พี่เป็นคนไม่มีความรู้ทางด้านศิลปะนะก็แต่แต่คิดว่าประเด็นที่ที่น้องกอล์ฟใช่ไหมคะค่ะได้พูดว่าเป็นเรื่องว่าชื่อว่าอะไรนะใคร่ใช่ไหมคะเพื่อจะสะท้อนปัญหาเรื่องความรุนแรงเนี่ยก็ ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยว่าเวลาผู้หญิงเนี่ยถ้าจะให้สื่อสารเรื่องเพศเนี่ยเขาจะสื่อสารเรื่องที่เขาวิตกกังวลหรือเรื่องที่รู้สึกเป็นห่วง ดังนั้นงานงานที่เกี่ยวที่เด็กที่น้องๆซึ่งเป็นผู้หญิงจะจะสะท้อนเนี่ยก็จะสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองมาอันดับแรกก็คือเรื่องความกลัวกลัวเนี่ยก็สะท้อนสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาความรุนแรงทางเพศเนี่ยมันอยู่ในใจของผู้หญิงก็ต้องการที่จะสื่อสารออกมาว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะมันเป็นเรื่องความหวาดกลัวซึ่งซึ่งพอพอพูดเรื่องนี้เราก็จะเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่มีอิสระหรือว่าขาดโอกาสหลายๆอย่างในสังคมเนี่ยก็คืออันตรายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ เชื่อเลยว่าเด็กผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเดินทางไปโบกรถไปเที่ยวคนเดียวใช่ไหมมีหลายคนมีผู้หญิงบางเด็กผู้หญิงบางคนก็อยากที่จะไปเดินป่าผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผู้หญิงทุกคนระวังระเราระแวงแล้วก็ระวังก็คือเรื่องความรุนแรง ทางเพศซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้เห็นว่าสังคมไม่ได้ปลอดภัยเรื่องนี้อย่างแท้จริงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะการสื่อสารเรื่องนี้ผ่านงานศิลปะก็จะช่วยช่วยทำให้สังคมตระหนักได้มากขึ้นค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราถามอีกงานหนึ่งนะคะเป็นหนุ่มน้อยของเรานะคะไอเดียของน้องวัชจักรวัฏจักรและสมดุลเนี่ยค่ะพี่จิตรมองว่ายังไงคะ
เอา ฟังฟังจากที่น้องเล่านะคะก็ก็เห็นเห็นได้ชัดว่าเป็นเป็นมุมมองที่จะสะท้อนเรื่องเรื่องเรื่องความสมดุลนะเนาะที่จะพยายามให้ความหมายใหม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องเพศของผู้หญิงโดยเฉพาะผ่านเรื่องช่องคลอดว่ามันเป็นจุดกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ของของความเป็นแม่เป็นเรื่องของการสร้างความสมดุลก็ก็เป็นก็เป็นเรื่องซึ่งซึ่งน่าสนใจอะค่ะ
เห็นว่ามี
แต่จะบอกอันหนึ่งว่าไอ้สามเหลี่ยมคว่ำเนี่ยนะในเชิงในทางสากลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอ่าของพวกเกย์แล้วก็ จี แอล บี ที ค่ะเลสเบี้ยนนะคะ โดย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 ทั่วๆไปที่เขาใช้กันถ้าเป็นสามเหลี่ยมคว่ำสีชมพูดีค่ะชอบ
เดี๋ยวถามนิดนึงทำไมใช้สามเหลี่ยมคว่ำกันน้อง
ก็ถ้าเรามองให้ดีมันจะเหมือนลักษณะของอ่าช่องช่องคลอดนะฮะมองจากข้างหน้าเหมือนจีสติงเกงในอย่างเงี้ยอ่าก็เลยคิดว่าใส่แต่ในทางศิลปะจริงๆอ่ะสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะกลับด้านไหนก็แล้วแต่ให้เป็นสามเหลี่ยมอาจจะหมายถึงสมดุลที่หมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ในทางนั้นแต่นี่เราใส่สีแดงก็จะเห็นถึงว่าเออนี่เป็นช่องคลอดเป็นแบบ เออ ข้างในอ่ะเป็นสีแดงอะไรเงี้ยก็ว่าก็แล้วแต่จินตนาการของเราโดยข้างล่างข้างหลังผมก็ใช้เด็กๆนะครับเด็กๆพวกนี้ก็คือเหมือนกับเขาก็เกิดมาจากช่องคลอดเดียวกันทุกๆคนที่มันที่อยู่บนโลกนี้คือต้องออกมาจากช่องคลอดอันนี้ผมมองถึงพอเห็นว่านี้เหมือนแบบ แรงบันดาลใจก็คือมาจากคุณแม่เพราะเราก็ทุกๆคนก็ต้องเกิดมาจากคุณแม่แล้วก็เกิดมาจากช่องคลอดอันนี้ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าช่องคลอดครับ
โอ้น่ารักมากค่ะ
น่าสนใจค่ะดีค่ะเพราะอันนี้เนี่ยจะมันจะทำให้เราเห็นเรื่องเรื่องของเรื่องของความเกื้อกูลเนาะความเท่าความไม่อยากไม่อยากจะใช้คำว่าเท่าเทียมแต่จริงๆแล้วสังคมซึ่งมันมันจะอยู่กัน ได้ได้ความด้วยความรู้สึกที่มันเกื้อกูลกันเนี่ยมันต้องนึกถึงนึกถึงความสมดุลนะซึ่งซึ่งความสมดุลเนี้ยมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าเราไม่ได้มีความรู้สึกถึงถึงความเขาเรียกอะไรนะ ความเชื่อมโยงสัมพันธ์ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากและจุดเชื่อมโยงสัมพันธ์อันหนึ่งก็คือเรื่องของการการกำเนิดเกิดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ต้องเกิดมาร่วมกันเหมือนกัน ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาที่น้อง น้องก๊อฟทีหนึ่งนะคะคือดูรูปแล้วว่ามันดูเจ็บปวดมากเลยค่ะ
จ้ะ
บอกว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดเกินไปไหมคะพี่จิตร
ก็ พี่ก็มันอยู่ที่ชิ้นงานเนาะว่าชิ้นงานนั้นต้องการที่จะสื่อสารอะไรเพราะความจริงเรื่องเพศมีหลายมิติมากๆก็ก็อยู่ที่ว่าชิ้นงานอันนั้นจะต้องการสื่อสารอะไรนี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของของของคนทำก็เป็นเป็นแง่มุมอันนั้นแต่ก็อย่างน้องคนนี้ก็จะพยายามสื่อสารเรื่องของเรื่องเรื่องของความสมดุลเรื่องของการเกื้อกูลอยู่ร่วมกันอะไรแบบเนี้ยก็ก็อันนี้ชิ้นงานอันนี้ก็ก็ก็สะท้อนไปซึ่งซึ่งการที่เราสามารถที่จะทำให้ ให้สังคมมีวิธีการสื่อสารเรื่องเพศด้วยมุมมองที่หลากหลาย มุมแล้วก็หลากหลายแบบเนี่ยมันจะทำให้สังคมเรียนรู้ว่าเรื่องเพศมันมีมุมมองที่ซับซ้อนมีหลากหลายมิติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คิดว่า เป็นความต้องการเป็นความจำเป็นของสังคมนะงานลักษณะนี้มันก็จะทำให้ให้เกิดการคิดเนาะอันดับแรกเนี่ยคนทำต้องคิดอยู่แล้วว่าจะสื่อสารแบบไหนยังไงอันที่สองเมื่อสื่อสารมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีการ มีการมีเวทีมีพื้นที่ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นเป็นประเด็นสำคัญมากมาก มากๆอะนะเพราะว่าพื้นที่ที่คนในสังคมจะพูดคุยหรือสื่อสารเรื่องเพศเนี่ยมันมีน้อยมากๆ
เดี๋ยวให้น้องๆนะคะสอบถามพี่จิตติมาได้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อช่องคลอดสุขภาวะทางเพศนะคะอนามัยเจริญพันธุ์นะคะน้องท่านไหนอยากถามก่อน อัน แต่ให้น้องผู้ชายก่อนเนอะ men first
ใน ในในส่วนของผมก็คือเราเออเป็นผู้ชายนะครับก็คือแบบ อาจจะไม่ค่อยใกล้ชิดกับช่องคลอดมากแต่ว่าคือบางทีก็เกิด อ่ายังไงคนแถวบ้านนะครับเหมือนแม่อย่างเงี้ยบางทีเขากลัวที่จะไปตรวจอ่ามะเร็งปากมดลูกเพราะว่าช่องคลอดจากที่เราเรียนมามันมันเป็นอะไรที่ อ่า ช่องอับอ่ะอ่ามันถ้าเราไม่ดูแลถ้าเราไม่ดูแลรักษาเนี่ยก็จะทำให้เกิด โรคต่างๆเช่นตกขาวตกเขียวอย่างที่ที่เราได้เรียนมาแต่เราเป็นผู้ชายเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยก็ บางคนแบบปิดกั้นตัวเองเหมือนเหมือนอาที่บ้านนะครับเวลาไปตรวจเนี่ยโอ้โหฉันไม่อยากไปให้หมอ อ่าดูจิ๋มของอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอายคนบ้านนอกจนพอเวลาไปจริงแบบโดนเวลารู้สึกตัวเองเป็นเป็นเข้าจริงๆอ่ะพอไปหาหมอแบบตัวเองก็เออทำไมคุณไม่ตรวจตั้งแต่ทีแรกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้สูญเสียอ่าในการดูแลรักษาตรงนั้นไป ผมก็ไม่อยากจะขอถามดีกว่าเพราะว่าเออเหมือนจะอยากจะว่า วิงวอนหรือว่า ให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะแสดงออกเรื่องการ ความรู้สึกทางเพศหรือว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยเปิดเปิดให้กว้างมากขึ้นเพื่อจะแบบว่าปลอดภัยต่อตัวเองปลอดภัยต่อคนอื่นด้วยครับอันนี้
ค่ะก็อยากถามว่าอย่างถ้าเป็นพวกผู้หญิงเด็กผู้หญิงวัยรุ่นนะคะถ้าอยากจะไปตรวจเนี่ยควรจะอายุประมาณเท่าไหร่เป็นต้นไปอะคะถึงจะได้ไปตรวจ
ค่ะเอาเอาประเด็นแรกก่อนเนาะเรื่องเรื่องของความรู้สึกที่จะต้องไปตรวจตรวจภายในเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับผู้หญิงเนาะทีนี้มันมันไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่ไม่รักสุขภาพหรือว่าไม่ไม่ไม่รักตัวเองเนาะเพราะว่าเอาเขามันมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความอายของผู้หญิงและความอายของผู้หญิงเนี่ยมันมีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าผู้หญิงอายแบบไร้เหตุผลแต่มันมีที่มาที่ไปในเชิงว่าเพราะว่าสังคมวัฒนธรรมเนี่ยบอกกับผู้หญิงมาโดยตลอดว่าเป็นผู้หญิงที่ดีเนี่ยต้องไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องเพศอวัยวะเพศเป็นของสงวนนั้นก็จึงไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะรู้สึกอายแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจที่กระบวนการสำคัญในการที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยไปตรวจภายในมากขึ้นเนี่ยจึงไม่ใช่ควรกระบวนการที่จะไม่จึงไม่ใช่วิธีการที่จะให้แต่ข้อมูลเท่านั้นว่าเฮ้ยไปตรวจเถอะมันอันตรายนะอะไรเงี้ยแต่มันต้องมีมีกระบวนการมีวิธีการที่จะเสริมพลังให้ผู้หญิงมีความ กล้าที่จะไปตรวจมีความสะดวกสบายใจที่กระบวนการเสริมพลังเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือทำที่ตัวผู้หญิงเองว่าจะทำยังไงเราอาจจะใช้วิธีการจัดกลุ่มพูดคุยกันไหมมาชวนกันเป็นเพื่อนกัน ห้าหก คนเออเฮ้ยเราจะไปตรวจภายในนะเธอกลัวอะไรเธอกังวลใจอะไรเฮ้ยไม่รู้จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปใช้วิธีแบบแบบผู้หญิงในการช่วยกันเสริมพลังอันนั้นคืออันแรกอันที่สองเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนปรับปรุงระบบการตรวจภายในของผู้หญิงเนี่ยให้มีความละเอียดอ่อนต่อ เรื่องเพศของผู้หญิงมากขึ้นในขณะที่สังคมบอกเลยว่าผู้หญิงจะต้องรักนวลสงวนตัวสารพัดแต่พอถึงเรื่องสุขภาพก็บอกว่าเฮ้ยแกต้องกล้านะแกต้องรักตัวเองมันก็จะดูย้อนแย้งขัดแย้งกันเองงั้นเราก็อาจจะต้องไปปรับเรื่องกับระบบบริการสาธารณสุขให้มีความละเอียดอ่อนต่อผู้หญิงในเรื่องนี้มากขึ้นทีนี้คำถามของน้องว่าควรจะไปตรวจเมื่ออายุเท่าไหร่ควรจะตรวจแค่ไหนยังไงที่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ตั้งแต่พออายุเริ่ม เริ่มมีประจำเดือนแล้วก็เริ่มมีเพศ เริ่มมีเพศสัมพันธ์เนี่ยอาจจะสักยี่สิบอะไรเงี้ยก็น่าจะไปตรวจแล้วแล้วการตรวจภายในเนี่ยก็ควรที่จะเป็นลักษณะ check up ประจำปีควรตรวจปีละครั้งแต่มันก็จะทางการแพทย์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอายุสามสิบห้าขึ้นไปควรตรวจมะเร็งปากมดลูกเดี๋ยวนี้สามสิบแล้วนะแล้วก็การตรวจมะเร็งปากมดลูกก็ฟรีด้วยนะเดี๋ยวนี้อยู่ในหลักประกันหลักสิทธิประโยชน์สุขภาพ เบื้องต้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่เอาเข้าจริงแล้วผู้หญิงไทยน้อยคนมากที่จะไปตรวจภายในทุกปีเพื่อเป็นการ check up จะตรวจส่วนใหญ่ตรวจขึ้นตรวจครั้งแรกก็เมื่อหลังคลอดด้วยซ้ำเนาะแล้วก็ขณะที่แล้วลองนึกดูผู้หญิงโสดอ่ะไม่ได้คลอดเนี่ยจะเป็นยังไงเราจะจึงเราจึงพบว่าอัตราการ ติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์เรื่องมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยจะเยอะเยอะมากก็เป็นเพราะว่าไม่ได้ไปตรวจภายในด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องพักเบรกสักครู่นะคะกำลังคุยสนุกเลยนะคะบางคนเนี่ยไปตรวจเมื่อตอนจะแต่งงาน
อืม
<laughs> แค่นั้นปรากฏว่าอ้าวได้แล้วเจออะไรมากมายนะคะอ่าเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่นะเดี๋ยวกลับมานะคะยังมีอีกสามงานนะคะงานสองงานนี้เราเรียกได้ว่าเป็นงานที่เก่งมากเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันต่อนะคะว่าอีกสามงานเป็นยังไงค่ะ
ใช่
ค่ะยังอยู่กับ HappyWomen Talk นะคะ แมงโก้ทีวี นะคะ ทุกบ่ายสองวันอาทิตย์นะคะ เรานั่งอยู่กับคุณจิตติมาพานุเตชะหรือพี่จิตนะคะ จากสคสนะคะ แผนงานสร้างเสริมสุขภาพทางเพศนะคะ แล้วเราก็ถ่ายรายการตอนนี้นะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ประสานมิตรนี่เองนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อเอื้อเฟื้อสถานที่นะคะ ให้เรามาจัดงานนิทรรศการช่องคลอดเชิงสัญลักษณ์นะคะ จบไปแล้วนะคะ แต่ว่าทุกท่านก็เข้าไปดูผลงานได้นะคะ ที่ย้อนหลังนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เฟซทอล์ก mango ตามหน้าจอเลยนะคะเรามาคุยกับพี่จิตต่อนะคะ มีน้องๆอีกสามท่านนะคะ ที่เขาชอบในงานเหล่านี้มากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกับน้องๆนะคะ ว่าเอ๊ะเขาชอบงานนี้เพราะอะไรยังไงนะคะ ให้ถามถึงพี่จิตดีกว่าว่า พี่จิตรคิดว่างานนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดเป็นงานด้านอื่นๆเช่นอะไรได้บ้างเผื่อทางบ้านจะสนใจอะค่ะ
อ่าคิดคิดว่า อาจจะต่อยอดได้อีกหลายอย่างอะนะคะอย่างเช่นเอ่องานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารเรื่องเพศมันก็อาจจะทำในลักษณะจุดประกายเนาะจุดประกายว่าเราจะพูดคุยเรื่องนี้ยังไงซึ่ง เราอาจจะไม่ได้หวังผลเลิศในในเรื่องในในในเชิงชิ้นงานแต่ถ้าเราอยากที่จะใช้ศิลปะเป็นสื่อที่ทำให้คนเรียนรู้เรื่องเพศเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการที่ว่า ยกหัวข้อเป็นประเด็นอย่างเช่นเรื่องสุขภาพทางเพศของฉันแล้วก็อาจจะให้ให้นิสิตนักศึกษาหรือว่านักเรียนเนี่ยลองมาช่วยกันสื่อสารเรื่องนี้ผ่านงานศิลปะนี่ก็จะเป็นอีกอีกอีกหนึ่งรูปแบบนะคะเพื่อที่ทำให้เกิดการการขบคิดการสื่อสารเรื่องนี้แล้วก็นำมาสู่เรื่องของการทำความเข้าใจตัวเองในที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งรูปแบบหรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะว่าถ้าเราสามารถ ทำลักษณะนี้พร้อมๆกันได้หลายโรงเรียนหลายๆที่แล้วก็จัดเป็นมหกรรมเลยมหกรรมงานศิลปะด้านที่จะสื่อสารเรื่องนี้ในขณะเดียวกันก็มีการให้ความรู้ควบคู่กันไปหรืออาจจะมีเรื่องของการตรวจสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศซึ่งปกติเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนกับ คนมีปัญหาเท่านั้นถึงจะไปตรวจแต่เราจะทำยังไงที่จะทำให้การดูแลเรื่องสุขภาพทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องลักษณะการส่งเสริม เป็นลักษณะเหมือน check up เลยตรวจฟันก็ไม่จำเป็นต้องฟันผุก่อนที่จะไปหาหมอเราจะทำไงที่จะดูแลเรื่องเพศในลักษณะการส่งเสริมป้องกันได้มากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นเป็นต้นนะคะโดยใช้ศิลปะเป็นตัวจุดประกายเพื่อนำมาสู่เรื่องการแสวงหาความรู้และข้อมูลและรวมถึงทักษะที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัย
ค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะเรามีน้องๆสามท่านนะคะจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนี่เองนะคะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวนะคะมีน้องผู้หญิงน้องกอล์ฟยังนั่งอยู่นะคะแต่ให้คุยกันอีกรอบนึงนะคะอะค่ะ
ค่ะน้องก๊อฟนะคะ
ครับบอสครับจากสังคมศาสตร์ครับ
อ่าบาสครับจากวิทยาศาสตร์ครับ
น้องๆนะคะทั้งสามท่านนะคะอยากทราบว่าชอบผลงานชิ้นไหนเป็นพิเศษเอา Lady First นะ
ก็จะชอบผลงานด้านนี้นะคะเป็นเนี่ยค่ะ ก็จะออกแนวน่ารักน่ารักนะคะเป็น paper cut บวกกับระบายสีพวกสีน้ำอะไรนะคะเป็นผลงานประยุกต์ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่ามันให้ให้ความรู้ทางด้าน ด้านเรื่องของอวัยวะภายในช่องคลอดอะค่ะ ก็ส่วนมากคนส่วนมากเนี่ยผู้หญิงส่วนมากก็ไม่อยากจะดูอะไรที่แบบมันน่ากลัวหรืออาจจะเป็นของจริงอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็คือจะสื่อให้เห็นว่า เรา มันเป็นภาพน่ารักน่ารักที่เราสามารถดูได้แล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยค่ะ
ค่ะอ่าพี่จิตรบ้างให้พี่จิตรมองมองว่าพี่จิตรมองว่าไงค่ะ
ก็ก็ดีค่ะคิดว่าอันนี้ใช้มันมันอย่างที่น้องกอล์ฟพูดนะคะนี่สื่อสารมาจากความรู้สึกของผู้หญิงเนาะเพราะว่าอย่างที่เล่าตอนแรกเนาะว่าเอ่อเรื่องเพศสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องคล้ายๆกับดำมืดเป็นเรื่องที่มันดูน่ากลัวดังนั้นการที่ผู้หญิงจะเรียนรู้เรื่องเพศอย่างสะดวกสบายใจในงานศิลปะช่วยได้แน่นอนอย่างที่น้องเขาพูดเลยว่าเฮ้ยพอพอเห็นปุ๊บแล้วมันมันทำให้เราสดใส มีความรู้สึกเชิงบวก แล้วก็ทำให้ไม่เกิดความรู้สึกตระหนกในการเรียนรู้ ถ้าเกิดเรามีงานลักษณะอย่างเงี้ยให้ความรู้ ผู้หญิง ความรู้เด็กผู้หญิงไปเรื่อยๆเนี่ยพี่เชื่อเลยว่าเรื่องเรื่องว่าโตขึ้นไม่กล้าไปตรวจภายในเนี่ยจะลดน้อยลง เพราะเขาจะรู้สึก มีความ เป็นส่วนหนึ่งกับร่างกาย อยากจะให้นึกถึงว่าผู้หญิงเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะอายุ ยี่สิบ ปีนะเท่ากันเนี่ยเกิดมาอวัยวะเพศกับใบหน้าเนี่ยเกิดมาติดตัว ยี่สิบ ปี อยู่กับเรา ยี่สิบ ปีเท่ากันใช่ไหมแต่ทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงรู้จักหน้าตาตัวเองเนี่ยมากกว่ารู้จักจิ๋มของตัวเอง แล้วก็รู้จักด้วยว่าอะไรที่จะดูแลหน้าตาตัวเองได้บ้าง แต่ถามว่าหนึ่งแค่องค์ประกอบจิ๋มเนี่ย บอกได้ชัดไหมเรียกได้ถูกไหมว่ามันคืออะไรบ้างเนี่ยเชื่อมั่นเลยว่าหลายคนเนี่ยเรียกได้ไม่ถูก แล้วก็สองวิธีการดูแลสุขภาพจิ๋มทำยังไงถึงจะถูกต้องก็เชื่อได้เลยว่าหลายคนอาจจะตอบไม่ได้ ซึ่งแตกต่างกับหน้าเลยนะ เรารู้หมดเลยว่าหน้าเนี่ยนะคิ้วต้องเป็นแบบนั้น ผิวหน้าแบบนี้ใช้แป้งแบบนั้นอะไรแบบทุกคนรู้หมด อันนี้คืออันนี้คือ